ช้างในพระพุทธศาสนา ช้างเป็นสัตว์สัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ เป็นสิริมงคล เป็นสัตว์ค้ำจุนพระศาสนา และเชิดชูพระศาสนา ดังปรากฏในพุทธประวัติและชาดกต่างๆ เช่น เรื่องพญาช้างปาลิไลยกะที่จะได้กล่าวต่อไปนี้ ช้างปาลิไลยกะ เป็นช้างที่สำคัญยิ่งเชือกหนึ่งในพระพุทธศาสนา เพราะเป็นช้างที่ได้ปรนนิบัติดูแลพระพุทธเจ้าตลอดพรรษาที่สิบ นับแต่พระพุทธองค์ตรัสรู้ เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จจำพรรษาที่ป่ารักขิตวัน ใกล้หมู่บ้านปาลิไลยกะ ไม่ไกลจากเมืองโกสัมพี ช้างปาลิไลยกะหลีกหนีออกจากโขลงมาอาศัยอยู่ที่ป่ารักขิตวัน ป่านั้นจึงมีชื่อว่า ป่าปาลิไลยกะด้วย ครั้งเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณเมืองโกสัมพี ภิกษุชาวเมืองโกสัมพีเกิดทะเลาะวิวาทกันด้วยเรื่องอาบัติเล็กน้อย แม้พระพุทธองค์จะทรงตักเตือนไม่ให้ทะเลาะวิวาทกัน พระพุทธองค์ทรงเตือนถึงสามครั้ง ภิกษุเหล่านั้นก็หาได้เชื่อฟังพระดำรัสของพระพุทธองค์ไม่ จนเมื่อภิกษุแตกแยกกันออกเป็นสองฝ่าย ด้วยเหตุนั้น พระพุทธองค์จึงทรงหลีกเล้นออกจากหมู่พระภิกษุเหล่านั้น เสด็จไปแต่ลำพังพระองค์เดียว พระองค์ทรงเสด็จไปประทับอยู่ที่ชายป่ารักขิตวัน และได้จำพรรษาที่ป่ารักขิตวันนั้น ฝ่ายช้างปาลิไลยกะ ก็ได้เกิดความเบื่อหน่ายกับการอยู่รวมกันกับช้างเป็นจำนวนมาก จึงได้หลีกหนีจากโขลง ไปดำรงชีวิตเป็นอิสระแต่เพียงลำพังผู้เดียวในป่ารักขิตวัน เมื่อช้างปาลิไลยกะไปถึงที่ประทับของพระพุทธองค์ ได้พบเห็นพระพุทธเจ้าก็เกิดความเลื่อมใสยิ่งนัก และด้วยอำนาจพุทธบารมี และพระเมตตาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พญาช้างปาลิไลยกะ ก็ได้อุปถากพระพุทธเจ้า พญาช้างปาลิไลยกะ ไม่เห็นเสนาสนะของพระองค์ ก็ได้ปรับพื้นที่ใต้ต้นสาละให้เป็นที่ประทับให้ราบเรียบ ช่วยปัดกวาดบริเวณให้สะอาด ต่อจากนั้นก็ปรนนิบัติพระพุทธเจ้า เตรียมน้ำฉันน้ำใช้ โดยใช้งวงจับหม้อน้ำ ตักน้ำมาเตรียมไว้ให้พร้อม นอกจากนั้นยังเที่ยวไปเสาะหาผลไม้ต่างๆมาถวายพระพุทธเจ้า เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน พญาช้างปาลิไลยกะก็ตามส่งเสด็จถึงชายป่า และคอยรับเสด็จเมื่อพระพุทธองค์เสด็จกลับจากหมู่บ้าน พญาช้างคอยรับบาตรไปส่งถึงที่ประทับ ต่อจากนั้นก็ถวายงานพัดด้วยกิ่งไม้ ในเวลากลางคืนก็ใช้งวงจับไม้มาสีกันให้เป็นไฟ ก่อกองไฟขึ้นถวายความอบอุ่นแด่พระพุทธเจ้า และพญาช้างก็ได้ถือท่อนไม้ใหญ่ด้วยงวง เดินเลียบไปตามชายป่า คอยระวังภัยให้พระพุทธองค์จนถึงเวลาเช้า เมื่อถึงเวลาเช้า พญาช้างก็จัดน้ำสรงพระพักตร์ถวาย กิจวัตรเหล่านี้ พญาช้างได้ปฏิบัติต่อพระพุทธองค์ตลอดพรรษา ในครั้งนั้น มีลิงตัวหนึ่งเห็นพญาช้างคอยปรนนิบัติดูแลพระพุทธเจ้า ก็คิดว่าเมื่อช้างทำได้ เราก็จักทำได้อย่างนั้น เมื่อคิดดังนั้นแล้ว ลิงก็มีความเลื่อมใสในพระพุทธองค์ ได้นำรวงผึ้งมาถวายพระพุทธเจ้าบ้าง ในครั้งแรกพระพุทธองค์ทรงรับไว้แต่นิ่งเฉยอยู่ไม่ทรงฉัน ลิงมีความน้อยใจคิดว่าตนเป็นสัตว์น้อย พระพุทธองค์จึงไม่ฉัน แต่เมื่อลิงได้นำรวงผึ้งกลับมาพิจารณาดู จึงเห็นตัวอ่อนของผึ้ง และได้นำตัวอ่อนออกจนหมด แล้วก็ได้นำรวงผึ้งนั้นเข้าไปถวายพระพุทธองค์ใหม่ คราวนี้พระพุทธองค์ทรงรับแล้วก็ฉันรวงผึ้งนั้น ลิงซึ่งแอบดูอยู่บนต้นไม้ เห็นพระพุทธเจ้าทรงฉันรวงผึ้งของตน ก็มีความดีใจ กระโดดโลดเต้นบนกิ่งไม้ จนตกลงมาถูกตอไม้แหลมเสียบทะลุท้องจนถึงแก่ความตาย ด้วยจิตที่เลื่อมใสในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อลิงตายไปก็ได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ครั้นสิ้นสุดช่วงเข้าพรรษา พระอานนท์และพระภิกษุห้าร้อยรูป ได้เข้าไปพบพระบรมศาสดาในป่ารักขิตวัน และได้ทูลเชิญพระผู้มีพระภาคเจ้าให้เสด็จกลับพระนคร ในครั้งนั้น ช้างปาลิไลยกะ ก็ได้ถวายอาหารแด่พระอานนท์และพระภิกษุห้าร้อยรูปด้วย เมื่อพระพุทธองค์จะเสด็จกลับ ช้างปาลิไลยกะได้เข้ามาขวางหน้าพระพุทธเจ้าไว้ พระพุทธองค์จึงได้ตรัสกับช้างว่า ปาลิไลยกะ การไปคราวนี้ของเรา เราไปไม่กลับ เพราะว่าหากเราอยู่ ฌานก็ดี วิปัสสนาก็ดี มรรคผลก็ดี ย่อมไม่มีแก่เจ้าด้วยอัตภาพนี้ เจ้าจงหยุดเถิด เมื่อพญาช้างปาลิไลยกะได้ฟังคำสั่งดังนั้นแล้ว ก็ได้สอดงวงเข้าไปในปาก ร้องไห้เดินตามหลังพระพุทธองค์ไป พญาช้างคิดว่า ถ้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงกลับมา พญาช้างก็จะปฏิบัติเช่นนี้แด่พระพุทธองค์ตลอดชีวิต เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จออกมาจนพ้นป่าแล้ว ได้ตรัสว่า ปาลิไลยกะ แต่นี้ไปไม่ใช่ที่ของเจ้า มันเป็นที่อยู่ของบรรดาหมู่มนุษย์ทั้งหลาย อันตรายจะมีแก่เจ้า เจ้าจงหยุดอยู่เถิด เมื่อพญาช้างปาลิไลยกะได้ฟังดังนั้น ก็เกิดความเสียใจ ยืนร้องไห้อยู่ตรงนั้นไม่กล้าตามไป ครั้นเมื่อสมเด็จพระพุทธเจ้าเสด็จออกไปกับพระภิกษุสงฆ์ จนกระทั่งลับตาไปแล้ว ช้างก็เกิดความโศกเศร้าหัวใจแตกสลาย ล้มลงสิ้นใจทันที ด้วยอานิสงส์ที่พญาช้างปาลิไลยกะ ได้คอยดูแลพระบรมศาสดาด้วยความเคารพรัก ส่งผลให้ช้างไปเกิดเป็นเทพบุตร บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีชื่อว่า ปาลิไลยกะเทพบุตร ในคัมภีร์อนาคตวงศ์ได้แสดงไว้ว่า ช้างปาลิไลยกะเชือกนี้เป็นพระโพธิสัตว์ และจักได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคต ในสมัยของพระกกุสันทพุทธเจ้า ช้างปาลิไลยกะนี้เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิทรงพระนามว่า มหาปนาทะ ทรงครองราชสมบัติในพื้นปฐพีชมพูทวีปทั้งสิ้นแล้ว ทรงครอบครองรัตนะเจ็ดประการ คือจักรแก้ว แก้วมณี นางแก้ว ช้างแก้ว ม้าแก้ว ขุนพลแก้ว และขุนคลังแก้ว เมื่อพระกกุสันทพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลก พระเจ้ามหาปนาทจักรพรรดิทรงศรัทธาเลื่อมใส มีความปิติโสมนัสในพระพุทธองค์อย่างยิ่ง จึงได้อุปถัมภ์พระศาสนา และได้บวชในสำนักของพระพุทธองค์ ในอนาคตภายภาคหน้า ช้างปาลิไลยกะ จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่า พระสุมังคละพุทธเจ้า เป็นพระพุทธเจ้าลำดับที่สิบ หลังจากสมัยของพระศรีอริยเมตไตรย